สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ครูบาอาจารย์นำพาให้คุณได้มาเจอคลิปนี้ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ กดไลค์กดหัวใจให้กับอาจารย์ด้วยกันแล้วกันนะครับนะแล้วก็ดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม อ่ะนะครับ ความรักของคุณในเจ็ดวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเลือกไพ่ใบที่หนึ่ง ใบที่สองและใบที่สามมาเลยนะครับผมอ่าพิมพ์ขึ้นมาครับนะครับใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้พิมพ์คำว่าน้อมรับพลังงานใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับมาครับสำหรับคนที่เลือกใบที่หนึ่งนะครับความรักของคุณในเจ็ดวันนี้จะเป็นอย่างไรว้าวนะครับเป็นความรักที่กำลังเริ่มต้นได้ดีนะครับมีสิ่งดีๆนะครับมีโอกาสพัฒนานะครับถึงแม้จะเป็นคนคุยแต่ก็อาจจะพัฒนาเป็นแฟนได้นะครับในไม่ช้านี้แน่นอนนะครับผมว้าวเยี่ยมเลยนะครับ มาดูนะครับใครที่เลือกหมายเลขสองครับ อือหือท่านที่เลือกหมายเลขสองได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะครับ ว้าวช่วงนี้กำลังจะได้รับข่าวดีในเรื่องของความรักนะครับคนที่แต่งงานแล้วก็มีโอกาสจะได้ ลูกนะครับหรือว่านะจะมีของขวัญพิเศษนะครับนะความรักมักจะเจอสายเปย์ว้าวเยี่ยมไปเลยนะครับท่านที่เกิด ท่านที่เลือกหมายเลขสามครับเชิญครับ ได้ไพ่ราชินีไม้เท้านะครับต้องบอกว่าไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรักที่สมบูรณ์แล้วก็อะไรที่ขัดแย้งกันอยู่ก็จะมีโอกาสเริ่มต้นกันใหม่นะครับทำให้ทุกอย่างนั้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ตัวคุณเองจะต้องมีการปรับตัวต้องเข้าใจในอีกฝ่ายหนึ่งให้ดีๆด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมขอให้พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้คุณสมหวังในทุกๆประการครับ